ชุบตัวที่ถ้ำนาคี แบบนี้คนที่นี่เรียกว่ามาถึง
บ่อชุบตัวพญานาคีเป็นบ่อน้ำที่มีความเชื่อกันว่าผู้ที่ได้ชำระล้างร่างกายจากบ่อน้ำแห่งนี้จะถูกชะล้างของไม่ดีออกจากตัวเกิดความสดชื่นกระปรี้กระเป๋าซึ่งต้องมาชำระล้างในช่วงวัดสานะหรือฤดูหนาวเท่านั้นจึงจะเป็นผลซึ่งบ่อชุบตัวนี้ตั้งอยู่ที่ที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูลังกานั่นเองค่ะ
ไหว้สาพระธาตุพนม ผู้คนชื่นชมว่าเราบุญถึง
พระธาตุพนมถือเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันอาทิตย์และพระธาตุเรนูก็จะเป็นพระธาตุที่ให้คนวัวเกิดวันจันทร์ได้เข้าไปกราบสักการะขอพรซึ่งนอกจากพระธาตุพนมที่โด่งดังแล้วทางนครพนมยังมีพระธาตุประจำวันเกิดให้ไปสักการะมากถึงแปดพระธาตุ
แวะชิมขนมจีนเรนู ทุกคนต่างรู้ว่าแซ่บทำถึง
ขนมจีนเรนูอีกหนึ่งของดีทำถึงประจำจังหวัดนครพนมที่ใครๆมาถึงก็ต้องอยากลองชิมโดยที่ขนมจีนเรนูเป็นขนมจีนเส้นสดที่ราดด้วยน้ำยากะปิกับน้ำปลาร้าซึ่งเป็นสูตรลับของชาวเรนูนครโดยเฉพาะทำให้มีรสชาติอร่อยนัวเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ปิดท้ายที่งานไหลเรือไฟ โห ไหลเรือไฟปีนี้ก็ทำถึง
แล้ววันนี้นะคะวันนี้เชื่อว่าเราทุกคนต่างเห็นตรงกันเลยว่างานประเพณีไหลเรือไฟที่ชาวนครพนมทุกภาคส่วนร่วมกันทุ่มเทแรงใจและสรรพกำลังมาตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาได้ออกมาสวยงามและประสบผลสำเร็จมากแค่ไหนนี่คือพลังความศรัทธาอันยิ่งใหญ่ที่ผลักดันให้เกิดความสวยงามขอเสียงปรบมือให้กับชาวนครพนมทุกคนและผู้อยู่เบื้องหลังไหลเรือไฟทั้ง หมดนี้ด้วยค่ะ
แต่ถ้าอยากอร่อยจงตะลึง อร่อยทำถึง ต้องเนสกาแฟ
โอ้โห อร่อยทำถึงต้องเนสกาแฟแบรนด์แอนโบเนสกาแฟซองนี้เท่านั้น